มีช่วงเวลาหนึ่งที่ชื่อของแฮร์รี่ แม็กไกวร์ไม่ได้ถูกเรียกด้วยความเคารพ แต่ถูกพูดถึงด้วยเสียงหัวเราะ เสียดสี และคำดูถูก ทุกความผิดพลาดของเขาถูกขยายใหญ่เกินความจริง คลิปหลุดเพียงไม่กี่วินาทีกลายเป็นตราบาปที่คนทั้งโลกพร้อมตัดสินว่าเขาไม่ดีพอสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดนโห่ใส่ในสนามตัวเอง โดนล้อเลียนในโซเชียล แม้กระทั่งตอนรับใช้ทีมชาติ ความผิดพลาดครั้งเดียวกลบทุกอย่างที่เคยทำมา แต่สิ่งหนึ่งที่แม็กไกวร์ไม่เคยทำคือ ไม่เคยหนี เขาไม่เคยออกมาโทษเพื่อน ไม่เคยพูดแก้ตัวให้ตัวเองดูดี ไม่เคยโยนความผิดให้ใคร เขาเลือกก้มหน้าทำงาน แม้จะถูกปลดปลอกแขนกัปตัน แม้จะกลายเป็นตัวสำรอง แม้หลายคนจะบอกว่าย้ายออกไปเถอะมันจบแล้ว แต่แม็กไกวร์เลือกที่จะอดทน ซ้อมหนักเหมือนเดิม เล่นทุกนาทีที่ได้รับโอกาส และยอมรับบทบาทของตัวเองอย่างมืออาชีพ จนวันที่ทีมต้องการเขาจริงๆ วันที่แนวรับขาดคน วันที่แรงกดดันกลับมาอีกครั้ง เขายืนอยู่ตรงนั้น นิ่ง สุขุม แข็งแกร่ง เล่นเรียบง่าย ไม่หวือหวา แต่มั่นคง เหมือนกองหลังที่ทีมต้องการจริงๆ จากเสียงโห่กลายเป็นเสียงปรบมือ จากคนที่แฟนบอลไม่อยากเห็นชื่อในไลน์อัพ กลายเป็นคนที่แฟนบอลบอกว่าขาดเขาไปไม่ได้จริงๆ แฮร์รี่ แม็กไกวร์